สวัสดีค่ะใบเตยนะคะ วันนี้เตยอยู่ที่ We Care Farm ค่ะ วันนี้เราจะมาทัวร์วิธีการทำฟาร์มของ WellnessWecare กันค่ะ WellnessWecare นะคะ เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านสุขภาพ ที่มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อการป้องกันและพลิกผันโรค NCD ค่ะ โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้และการให้ทักษะใน 5 ประเด็นนะคะ ได้แก่อาหาร ออกกำลังกาย การจัดการความเครียด การมีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน และการนอนหลับค่ะ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยมีสุขภาพดีตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ อาหารนะคะถือเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญของ WellnessWecare ค่ะ และเป็นหัวใจของการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ที่นี่นะคะไม่เพียงแต่ให้ความรู้ในเรื่องของอาหารและโภชนาการในแบบพืชเป็นหลัก หรือว่า plant-based whole food นะคะ ที่นี่เนี่ยเราก็ยังมีแหล่งผลิตอาหารเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เพราะดินดี พืชดี อาหารดี พลังชีวิตก็จะดี เราก็จะห่างไกลโลกอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ ที่ที่เตยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นแปลงปลูกผักของ WellnessWecare มวกเหล็กสระบุรีค่ะ ตั้งอยู่กลางหุบเขาเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งปลูกวัตถุดิบที่เราจะเอาไปใช้ในครัว WellnessWecare ของเราค่ะ และที่นี่เนี่ยก็ยังปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเตยจะพาทุกคนไปเดินเล่น เยี่ยมชมกระบวนการทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ฟาร์มจนถึงโต๊ะอาหาร ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีความพิถีพิถันและความใส่ใจ กว่าจะมาเป็นอาหาร plant-based ที่แสนอร่อยของครัว WellnessWecare เราไปดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง จุดเริ่มต้นของอาหารที่ดีนะคะ ก็เริ่มต้นที่บุคคลเบื้องหลังของเราสองคนนี้เลยค่ะ พี่อุ๊ดกับพี่ตาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตา
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำแปลงผักค่ะ
พี่ตาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพี่ตามีวิธีการทำปุ๋ยเพื่อเตรียมแปลงในการปลูกยังไงคะ
มีใบไม้แล้วก็เศษอาหารจากครัวค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกมาผสมกัน แล้วก็หมักไว้ประมาณ6 เดือนขึ้นไปค่ะ
เราต้องลดด้วย EM ด้วยไหมคะ
ค่ะ ลดค่ะ ลด EM ด้วย
เราก็จะได้หน้าตาของปุ๋ยที่เป็นแบบนี้พร้อมเอาลงแปลงปลูกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ตามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เหตุผลที่ว่าทำไมที่นี่เราถึงหมักปุ๋ยเศษอาหารเองนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยลดปริมาณขยะเศษอาหารแล้วนะคะ แต่หัวใจสำคัญของการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีก็คือทำให้ดินมีชีวิต มีสารอาหารที่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของผักนั่นเองค่ะ เมื่อผักของเรามีแหล่งอาหารในดินที่ดี ผักก็จะมีคุณภาพดีค่ะ พลังชีวิตจากดินก็จะส่งต่อมาจนถึงผัก แล้วก็มาถึงผู้บริโภคอย่างเรานั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนในการเตรียมดินปลูกนะคะ หลังจากที่เราได้ปุ๋ยมาครบ 6 เดือนแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาผสมกับดินแบบนี้ค่ะ โดยใช้ดินประมาณ 2 ส่วน ปุ๋ยหมัก 1 ส่วน ส่วนแกลบดำแกลบขาว 1 ส่วน เพื่อให้ดินร่วนซุยพร้อมปลูกแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเราปรุงดินได้ดีสมบูรณ์ การที่พืชจะเป็นโรคก็จะยาก ดินก็จะช่วยให้พืชของเราเนี่ยโตได้ดี แข็งแรง เราก็จะได้มีผักสดคุณภาพดี ส่งเข้าครัวเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับในการปรุงอาหารค่ะ ตอนนี้นะคะเต้ยก็อยู่ที่โรงเพาะต้นอ่อนค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับการเพาะเมล็ดต้นกล้าโดยเฉพาะเลยค่ะ โดยเราจะใช้วัสดุปลูกนะคะ ที่เป็นพีทมอสค่ะ ที่เราจะนิยมเอามาใช้ในการเพาะเมล็ดแทนการใช้ดินนะคะ โดยข้อดีของเขาเลยเนี่ยคือมีความชื้นค่ะ สามารถกักเก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ยังมีสารอาหารเยอะนะคะ ที่เพียงพอต่อการเพาะต้นอ่อนด้วยค่ะ โดยเราจะใช้ระยะเวลาในการเพาะเมล็ดประมาณ 15-20 วันนะคะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงพร้อมลงแปลงปลูกแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะที่นี่เนี่ยเราเน้นปลูกพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราค่ะ อย่างเช่นกะเพรา โหระพา แมงลัก บวบ ถั่วฝักยาว ตะไคร้ ข่า มะนาว มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะละกอ ผักอ่อมแซบ ผักไชยา ผักบุ้ง แปะตำปึง ชาพู ดอกแค ต้นหอม ผักชี ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย ผักสลัดค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของคนกินผักอย่างเราเป็นกังวลนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสารเคมี แต่เห็นผักสวยๆแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปนะคะ ที่นี่เนี่ยเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราใช้น้ำหมักสมุนไพรนะคะ ในการไล่แมลงค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความใส่ใจที่เราให้ในกระบวนการปลูกค่ะ ส่วนผสมหลักๆของสมุนไพรไล่แมลงนะคะ ก็จะมีสะเดาค่ะ มีตะไคร้หอม แล้วก็มีข่าค่ะ โดยเราก็จะหั่นส่วนผสมไว้นะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้1คืนค่ะ แล้วก็เอานำมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นตอนเย็นสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ หรือตามแต่ชนิดของผักเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลผลิตจาก วีแคร์ ฟาร์ม ของเราค่ะ เดี๋ยวเราเอาผักไปส่งที่ครัวกันค่ะ เมื่อได้ผักมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เป็นขั้นตอนการล้างค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราให้ความสำคัญมากๆนะคะ ก่อนที่จะนำไปประกอบอาหาร แม้ว่าผักของเราเนี่ยจะปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ แต่การล้างผักเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะ เพราะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็สิ่งปนเปื้อนต่างๆ เราจะเริ่มตั้งแต่การล้างน้ำแบบไหล จากนั้นตามด้วยการแช่เบกกิ้งโซดาหรือน้ำส้มสายชูเป็นเวลา 10 นาที แล้วจบด้วยการล้างน้ำไหลอีกรอบ วิธีนี้นะคะ นอกจากจะช่วยลดสารเคมีในผักและผลไม้แล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยยืดอายุการเก็บรักษาผักและผลไม้ให้สดนานอยู่ด้วยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราให้ความใส่ใจอย่างมากนะคะ นั่นก็คือรสชาติของอาหาร plant-based ค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์การกินอาหาร plant-based ได้อย่างอร่อยและมีความสุขค่ะ ที่นี่เราพัฒนาสูตรอาหารอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อาหารไทย อาหารนานาชาติ รวมไปถึงเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะเราอยากให้อาหาร plant-based whole food เป็นมากกว่าอาหาร เหมือนที่ฮิปโปเครติส บิดาแห่งการแพทย์ได้กล่าวไว้ว่า Food is thy medicine ให้อาหารเป็นยาของคุณ ที่ วีแคร์ ฟาร์ม เราส่งต่อวิถีการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ทั้งต่อตัวเองและสิ่งแวดล้อมผ่านทุกมื้ออาหาร ไปจนถึงการคืนความสุขและสมดุลให้กับธรรมชาติ เป็นวิถีเกษตรง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราว วีแคร์ Farm to Table จากศูนย์ Wellnesswecare ที่เราอยากส่งต่อให้กับทุกคนได้สัมผัสถึงความมุ่งมั่นและใส่ใจในทุกๆขั้นตอนของเราค่ะ